สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องนักสะสมทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเหรียญแปลก ช่องสมาคมชาแนลนำแต่เหรียญแปลก ไม่ว่าจะเป็นแปลกแบบไหน ที่ทางช่องสมาคมพบเจอก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญนะครับ ได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม ให้กำลังใจช่องสมาคมชาแนลบ้าง ช่องสมาคมชาแนลก็จะนำเหรียญที่มีคุณค่ามีความหมาย มีสาระนะครับ มาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับเหรียญสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่บกหายากนะครับ นิยมนักสะสมเขานิยมเรียกกันว่าผู้สั้นผู้ยาวนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญผู้สั้นนะครับ เหรียญผู้สั้นจะสังเกตว่าตรงคอหงส์นะครับ จะไม่มีไข่ปลานะครับ จะไม่มีจุดไข่ปลานะครับ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่คนเรียกถนัดนะครับ จุดที่สองก็หางตัวนี้จะสั้นนะครับ เขาก็เลยเรียกว่าผู้สั้นผู้สั้นนะครับ ราคานะครับก็มีขึ้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปถึงห้าร้อยนะครับตามสภาพเหรียญนี่ผ่านการใช้อย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับ ผ่านการใช้นะครับครับต่อมาเหรียญที่สองนะครับ เหรียญชนิดหนึ่งบาทเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนาขวัญนะครับ เหรียญนี้ก็แปลกนะครับ พิมพ์ผิดพลาดนะครับ พิมพ์ผิดพลาดก็คือขอบไม่มีนะครับ ขอบโดนตัดนะครับ ตรงเลขคำว่าพศสองพันห้าร้อยสิบห้านี่ก็โดนตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังนั่นนะด้านหลังนั้นเนี่ยโดนตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็ขอบก็โดนตัดไปด้านหนึ่งนะครับ เหรียญนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับความแปลกเกี่ยวกับเหรียญโบราณบ้าง ก็ตามที่ได้พูดไว้ว่าเหรียญรัชกาลที่เก้าถ้ามีลักษณะความแปลกอย่างนี้นี่ในอนาคตต่อไปมีราคาสูงแน่นอนนะครับ มีราคาสูงแน่นอน ใครมีนะครับ จะไม่ ไม่เหมือนกัน อย่างนี้แตกต่างอย่างแตกต่างนี้ก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับช่องสมาคม ชาแนล ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ